หวัดภูเก็ตนะครับจัดงานหรอยริมเล at ป่าตองเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังจากที่ได้รับผลกระทบจาก COVID19 นะครับโดยให้พ่อค้าแม่ค้าได้ร่วมกันออกร้านอาหารซีฟู้ดและอาหารพื้นเมืองร่วมหนึ่งร้อยล้านซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ ชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไทยก็เลือกซื้ออาหารหลากหลายชนิดขณะเข้าร่วมงานมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อยร้อยริมเล at ป่าตองซึ่งหลายหน่วยงานในจังหวัดภูเก็ตจัดขึ้นบริเวณชายหาดป่าตองเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพจำหน่ายอาหารกลุ่มธุรกิจโรงแรมกลุ่มผู้ประกอบการประมงและเกษตรกรหลังจากได้รับผลกระทบจาก COVID19 ซึ่งภายในงานมีร้านจำหน่ายอาหารทะเลและอาหารท้องถิ่นภูเก็ตและสินค้าจากกลุ่มเกษตรกรเกือบหนึ่งร้อยรายที่มาร่วมกันออกร้านเริ่มต้นจากถนนหน้าชายหาดซอยบางลาตลอดแนวถึงโรงแรมลายไม้โดยผู้เข้าเที่ยวงานก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศริมทะเลชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะครับ นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองป่าตองกล่าวว่าการจัดกิจกรรมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทั้งจากในส่วนผู้ประกอบการรวมไปถึงนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไทยโดยจะยังจัดงานต่อเนื่องไปอีกหนึ่งเดือนตลอดเดือนกันยายนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของป่าตองได้เคลื่อนไหวช่วยให้ผู้ประกอบการมีรายได้อย่างต่อเนื่องเพื่อรอช่วงเวลาการกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบได้ในอนาคตครับ